Shadowyfancy ครับ บันทึกลึกลับครับผม
ตอน ตำนานผีกระสือ กระสือเป็นผีร้ายในความเชื่อของไทย มักเป็นผู้หญิงวัยกลางคน รูปร่างผอมแห้ง ผมยาวรุงรัง เวลาออกหากินจะถอดหัว ลำไส้ และอวัยวะภายในออกจากร่าง ทิ้งไว้เพียงลำตัวเปลือยเปล่า กระสือจะออกหากินเวลากลางคืน โดยจะบินไปหาเหยื่อด้วยแสงไฟสีเขียว มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับที่มาของกระสือ เช่น ผู้หญิงที่ตายทั้งกลองจะกลายเป็นกระสือ ผู้หญิงที่กินของสด เลือดเนื้อ หรือของโสโครกจะกลายเป็นกระสือ ผู้หญิงที่ถูกสาปแช่งจะกลายเป็นกระสือ พฤติกรรมของกระสือ จะชอบกินของสด เลือดเนื้อ ของโสโครก โดยเฉพาะของเน่าเสีย กินอุจจาระ กระสือจะบินไปหาเหยื่อตามบ้านเรือน ดูดเลือดเนื้อหรือควักไส้ของเหยื่อกิน วิธีป้องกันกระสือ เช่น วางมีดไว้หน้าประตูบ้าน โดยวางคมมีดหันออกด้านนอก เนื่องจากเชื่อกันว่ากระสือกลัวของมีคม คมมีดจะสะท้อนแสงไฟ ทำให้กระสือไม่กล้าเข้าใกล้ การทาขี้เถ้ารอบบ้าน โดยเชื่อกันว่าขี้เถ้ามีพลังอาถรรพ์ สามารถป้องกันวิญญาณร้ายได้ กลิ่นของขี้เถ้าจะทำให้กระสือหลงทาง เผากระเทียมหัวใหญ่ 3-5 หัว หน้าประตูบ้าน เชื่อกันว่ากลิ่นกระเทียมแรง กระสือจะไม่ชอบ กลิ่นกระเทียมมีฤทธิ์ขับไล่วิญญาณร้าย ควันจากกระเทียมมีพลังอาถรรพ์ สามารถป้องกันกระสือ และการตะโกนเรียกชื่อกระสือ เชื่อกันว่ากระสือจะตกใจกลัวเมื่อถูกเรียกชื่อ วิญญาณร้ายจะอ่อนแอลงเมื่อถูกเปิดเผยชื่อเหมือนเป็นการเรียกชื่อเพื่อเรียกวิญญาณกลับมาสู่ร่าง วิธีปราบก็มีหลายวิธีปราบกระสือ เช่น ใช้มีดหรือของมีคมฟันหัวกระสือ ยิงกระสือด้วยลูกปราย สวดมนต์ไล่กระสือ ในอดีต ผู้คนมีความกลัวกระสือ เชื่อกันว่ากระสือเป็นผีร้ายที่อันตราย ความเชื่อในปัจจุบันผู้คนมองกระสือในแง่มุมที่หลากหลาย บางก็กลัว บางก็มองเป็นเรื่องตลก บางก็มองเป็นสัญลักษณ์ของความลี้ลับ สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ค่านิยม และจินตนาการของคนไทย เรื่องเล่าก็มีอยู่เท่านี้ ขอบคุณที่รับฟัง